สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเพื่อนๆที่รัก วันนี้มาจะมาขอชื่นชม ช่างไฟฟ้านะคะที่มาซ่อมไฟให้บริเวณแถวหอพักของเรานะคะ สาดกล้องขึ้นไปบนหลังคาตึก เพื่อให้รู้ว่าวันนี้แดดแรงมากค่ะคุณผู้ชม นี่ซอยหลังโลตัสนะคะ ใกล้กับที่ทำงานของเราค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเพื่อนๆที่รักค่ะ วันนี้มีเจ้าหน้าที่มา ซ่อมไฟฟ้าให้พวกเราใช้นะคะ นี่ก็ เที่ยงกว่าแล้วนะคะ จะบ่ายโมงอยู่แล้ว เจ้าหน้าที่ทุกท่านทุกนายนะคะ ยังทำงานกันอย่างขมักเขม้นนะคะ เป็นงานที่เสี่ยงมากนะคะ ทำงานเกี่ยวกับไฟฟ้า เป็นความสามารถเฉพาะทางอย่างยิ่งค่ะ ดูพวกท่านเหล่านี้ทำงานสิคะ เสียสละเพราะพวกเราแค่ไหนคะ ขอชื่นชม พวกท่านเหล่านี้อย่างยิ่งเลยนะคะ เที่ยงกว่าแล้วนะคะ พวกเราทานข้าวกลางวันกันเสร็จสรรพ พวกท่านยังไม่ได้ทานข้าวกันเลยค่ะ ต้องเร่งงานนะคะ เพื่อ จะได้เปิดไฟให้พวกเราได้ใช้กันนะคะ อีกท่านหนึ่งยังปีนอยู่บนเสาสูงนะคะ อีกท่านหนึ่งก็ ซ่อมอยู่ด้านล่างค่ะ คนที่ไม่มีความรู้ ด้านไฟฟ้าจะมาทำยุ่งเกี่ยวกับพวกนี้ไม่ได้นะคะเนาะ ใครอย่าได้คิดไปปีนเล่นทีเดียวเชียว <laughs> เปลี่ยนมุมบ้างนะคะเนาะ ไปดูอีกด้านหนึ่ง โน่นโหนอยู่บนสูงสูงนู่นค่ะ กำลังเชื่อมต่อสายไฟอยู่นะคะ ตอนนี้ขณะที่ถ่ายทำนะคะ เร่งงานกันอย่างเต็มที่เลยค่ะ ข้าวปลาก็ต้องอดกันก่อนละค่ะเจ้าหน้าที่นะคะ มาด้วยกัน สามสี่ นายนะคะ คนข้างบนกำลังทำเกี่ยวกับไฟฟ้า แรงสูงอยู่นะคะ
มาดลุ้นมาก เพราะว่าอากาศร้อนมากขนาดมาดยืนอยู่ในร่มนะคะ เหงื่อยังตกซิกๆเลยค่ะ แล้วพวกท่านเหล่านี้อยู่กลางแจ้งและยังไม่ได้ทานข้าวด้วย
ถ่ายทุกท่านเลยค่ะ เจ้าหน้าที่ไฟฟ้ามีแต่คนหล่อๆนะคะ หล่อแล้วก็โสดด้วยค่ะ ไม่ทราบว่าโสดเมียเผลอหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ ชมพวกท่านทำงานกันนะคะ เป็นงานที่เสี่ยงมากๆเลย เป็นความสามารถเฉพาะด้านจริงๆค่ะ
ดูแสงแดดสิคะ เจิดจ้าเลยค่ะ แดดแรงมากค่ะวันนี้ ร้อนรู้สึกจะร้อนมากกว่าทุกวันเลยค่ะ อบอ้าวด้วยนะคะวันนี้ บ่ายโมงแล้วพวกท่านยังปีนตั้งแหงวตั้งแหงวอยู่ข้างบนนะคะ ขันใหญ่เลยค่ะ ขันขันขัน ข้างล่างก็ซ่อมข้างบนก็ซ่อมนะคะ ช่วยกันทำค่ะ เร่งมือกันอย่างเต็มที่เลยนะคะ ให้ดูว่าแดดแรงแค่ไหนนะคะ สังเกตที่เงารถเงาคนที่รถวิ่งผ่านนะคะ บ่ายโมงกว่าแล้วยังซ่อมกันยังไม่เสร็จค่ะ คงทั้งเหนื่อยทั้งหิวทั้งร้อนเลยล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะ เอาใจช่วยพวกท่านกันนะคะ คนที่อยู่ในบ้านก็ร้อนนะคะ เพราะว่าไม่มีแอร์ไม่มีพัดลมค่ะ <laughs> ต้องรอความหวังจากพวกท่านเหล่านี้ค่ะ คราวก่อนนะคะ น้ำไม่ไหลหนึ่งอาทิตย์ค่ะ ก็ชุลมุนวุ่นวายกันน่าดูนะคะ น้ำยังพอหาซื้อได้นะคะ ถ้าไม่มีไฟใช้บ้าง เจ็ดวัน จะเป็นยังไงเนาะ ยังนึกภาพไม่ออกนะคะ เราจะต้องไปหาฟืนที่ไหนมาใช้ อ๋อ ที่บ้านมีเตาแก๊สนะคะ แต่สำหรับคนที่อยู่ห้องพักนะคะ ที่ไม่ ไม่มีแก๊สใช้นะคะ จะเอาอะไรหุงข้าวคะ ไม่มีไฟนะคะ แล้วก็อยู่ในห้องแอร์ด้วยนะคะ ก็คงเปิดหน้าต่างนอนกันเนาะ คงจะลำบากกันน่าดู แค่ชิด แค่ แค่คิดนี่ก็ ก็แย่แล้วค่ะ แต่ ทางเจ้าหน้าที่คงไม่ปล่อยให้เป็นอย่างนั้นนะคะเนาะ ทางบ้านเมืองถ้าไม่ใช่เหตุสุดวิสัยจริงๆ พวกท่านเหล่านี้นะคะ เวลาเกิดเหตุไฟดับนะคะ แจ้งนะคะจะรีบมาอย่างไวเลยค่ะ เอาใจใส่หน้าที่ดีมากๆเลยค่ะ มีบ่อยครั้งนะคะที่หม้อแปลงมีปัญหานะคะ จากนกบ้างอะไรบ้าง จากกระรอกบ้างนะคะ <laughs> ก็ถ้าเกิดเหตุไฟดับนะคะ แจ้งเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ก็จะรีบมาเลยค่ะ ไม่ไม่นานเลยค่ะ จะรีบมาจัดการให้ได้ใช้ไฟอย่างรวดเร็วเลยค่ะ น่าชื่นชมมากนะคะ นครราชสีมานะคะ นอกเจ้าหน้าที่ไฟฟ้าเนี่ยดูแลดีมากๆค่ะ ไม่ใช่แกล้งชม ไม่ใช่แกล้งยอนะคะ เป็นเรื่องจริงค่ะ อ้าว เริ่มลงกันแล้ว คงจะเสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่ลุ้นอยู่นานเลยค่ะ เป็นชั่วโมงชั่วโมงค่ะ เริ่มลงมาแล้วนะคะเนาะ ห้อยโหนลงมาแล้วค่ะ อืบ อืบ ต้องค่อยๆปีนป่ายลงมานะคะเนาะ ฝ่ายเช็คก็เช็คนะคะ ฝ่ายซ่อมก็ซ่อมค่ะ มีเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายนะคะ อ้าว เป็นไง เป็นไง คนข้างบนยังไม่ลงอีกนะคะ แสดงว่ายังมีอะไรที่ยังไม่เรียบร้อยนะคะ ถ้าเสร็จแล้วก็คงจะลงมาแล้วค่ะ มาจะขยับหาที่ <laughs> เปลี่ยนมุมบ้างนะคะเนาะ อยู่แต่มุมเดิมก็น่าเบื่อค่ะ กำลังลงมาแล้วค่ะ กำลังลงมาแล้ว กำลังลงมาแล้ว อึ๊บ อ้าว มาถ่ายเอาเงาตัวเองซะงั้น <laughs> ย้ายมุมกล้องนะคะเนาะ ดูมุมนี้ก็สวยดีเหมือนกัน กำลังลุ้นกันใหญ่ค่ะ ตรวจเช็คความเรียบร้อยก่อนนะคะเนาะ ก่อนลง เย้ ในที่สุดก็เสร็จสักที ลงมาแล้วค่ะ คนเก่งของพวกเราค่ะ ลงมาแล้วค่ะ พอลงมาแล้วก็คงจะมีการเช็คไฟแล้วก็ปล่อยไฟให้พวกเราใช้กันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากๆค่ะ ที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณอย่างยิ่งค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย